สวัสดีค่ะมาพ้อกับ Sao Nong Han Udon Thani นะจ้ามื้อนี้ Sao Nong Han ก็สิมาพามาเก็บเห็ดกันจ้ามื้อนี้เพราะว่าเห็ดกำลังออกจ้ามาย่างไปเบิ่งเห็ดกันจ้าหาเห็ดกันเนาะมื้อนี้พามาเบิ่งว่าสิได้เห็ดบ่เข้ามา Sao Nong Han ก็พ้อแล้วค่ะมาฮอดเห็ดแล้วเนาะมันเป็นเห็ดผึ้งใหญ่เนาะจ้าขามันนี่จ้ะอุ้ยบ่แน่ดอกน้อยๆก็เพิ่งเกิดอยู่นี่จ้าดอกหนึ่งนี่จ้า Sao Nong Han ตัดเอาเนาะจ้าโอ้ดอกใหญ่งามเที่ยค่ะดอกหนึ่งจ้าอีกดอกหนึ่งอยู่ข้างกันไปบัดนี้ข้อยพาไปเบิ่งอีกดอกหนึ่งอีกค่ะ มันความขึ้นเนาะอันนี้เห็ดเห็ดผึ้งเกาลัดของเขาเอิ้นเนาะนี่ดอกหนึ่งค่ะนี่ดอกหนึ่งนี่ค่ะอีกดอกหนึ่งเห็นบ่นี่นี่ค่ะพุ่นอันนี้เป็นเห็ดผึ้งใหญ่เด้อจ้ะเนาะพ้อกันอยู่อยู่นี่สามดอกจ้ะพุ่นขามันใหญ่คักนี่เห็ดเห็ดโอ้ยแม่โอ๊ยเฒ่าแล้วเอาบ่ได้โพดโพดอกใหญ่คักใหญ่แน่เห็ดผึ้งใหญ่เด้อจ้ะเห็ดผึ้งหวานหลายคักหลายแน่มาสาวเทิงแม่มดเพิ่นว่าเนาะกัดกันกินได้เด้อค่ะกัดเอาดอกใหญ่งามอยู่ โอ้ยมันเลยเหี่ยวออกสองดอกลมว่อยๆอยู่จ้ะใบไม้กำลังโลนกำลังร่วงลมออกว่อยๆเป็นหนาวๆอันนี้ก็เห็ดนี่มันเห็ดอิหยังเพิ่นว่าเห็ดขอนขอนนี่เนาะขอนไอ้สนบ่เขาเอิ้นป๊าดออกหลายแรงอ่ะเบิ่งแหน่เต็มอยู่เบิ่งแหน่ป๊าดเฮ้ยพู้นพยุพยะอยู่ป๊าดหลายแรงแต่ว่าสาวน้ำพันก็บ่เคยกินดอกจ้ะเขาเจ้าว่ากินได้อยู่แต่ว่าก็ <sighs> หลายแรงเห็ดความออกผักแล้วเด้อสามดอกแล้วจ้ะอยู่นำกันมีสองดอกนี่ดอกหนึ่งจ้ะนี่ดอกหนึ่งเห็นไหมนี่อันนี้ก็อีกดอกค่ะข้างๆอันนี้นี่จ้ะสาวค่ะติดตามทำไมเด้ออ๋องามดอกนี้ทั้งงามคักมันนี่ดอกนี้บ่เอาดอกเอาสองดอกนี้กันอ่าป้าดมันนี่มันเห็ดหยังบุเนี่ยเขาเจ้าว่าเห็ดกะหล่ำบ่เนี่ยค่ะมาพ้อเป้าหมายเลยจ้ะเพี้ยดอกเพี้ยป๊าดดอกใหญ่คักแน่ๆเลยจ้ะเบิ่งแหน่ป๊าดเบิ่งแหน่เหงาขาเพิ่นดอกเหงาใหญ่คักแน่ๆเห็ดผึ้งใหญ่ป๊าดงามแรง แป๊ดน่าคักน่าแนวเลย <laughs> โอ้ยโหดโหดเห็ดนะ ตัดเอาเรื่องก่อนเลยหุ่นเราอยู่ข้างล่างนั่งนึกอ่ะหุ่น เราคนอยู่ข้างล่างหุ่น ทำเหมือนกัน